อู้หากเงาคักพี่น้องเบิ่งค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้สวนสมใจสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งวิธีตัด ต้นหางจระเข้เนาะตัดชำใหม่เนาะค่ะ ตอนนี้โลกกาบอันนี้เป็นที่โลกกาบส่งลูกค้าเนาะค่ะ มันขึ้นจังสีมันสีดีเนาะค่ะเวลาเราชำมันได้โคนมันหลาย โลกไปหลายแห้งค่ะตัวนี้จนบ่ฮู้ว่ามันดอก พอเราลอกออกดอกมันก็เลยเน่าค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นเราก็สิมาเอาลูกมันออกก่อนเนาะค่ะที่ชำไว้ข้างๆ นี่ก็คือหากเพิ่นจับแล้วนะคะ ก็สิเอาไปชำไว้ทางอื่นก่อนนะคะ อวบคักต้นนี้งามคัก นี่เป็นงาช้างเนาะค่ะ เอามาฝากไว้นำเขาเบิ่งหากออกหลายค่ะ นี่เราก็สิมาตัดเนาะค่ะลกออกเลยมั้ง ได้บ่ อู้หากเงาคักพี่น้องเบิ่ง ค่ะ อู้ มีหนอออกมาแล้วนี่ ประมาณนี้เลยค่ะตัวนี้เราก็สิเอาไปฝังไว้ถ้าเอาลูกมันเนาะค่ะ งามคักพี่น้อง ใหญ่อลังการมากค่ะ อันนี้ผสมปุ๋ยคอกแล้วเนาะค่ะ ค่ะ เราก็สิมาปักลงเลยเนาะค่ะ ต้นนี้ แต่ง3เทื่อแล้วค่ะ ย้าย3หม่องแล้ว ตัดแต่งหากออกก่อนเนาะค่ะ เพราะว่าเขาจะได้เดินหากใหม่ไวๆ แอบไว้ข้างแม่นี่ค่ะ ท่านได้กางสะเล่นอีกเลย ฝากลูก ฝากให้แม่เลี้ยง ลูกอันนี้แม่อวบคักว่ะ ตัวนี้ออกว่ามันจังสิอันนี้ไว้วะ ใหญ่ซะ ตัดหากออกนะคะ เพื่อเขาเดินหากใหม่ มันจะเดินหากไวเนาะค่ะ ถ้าได้แดดรำไรเขาจะใหญ่ไวเนาะค่ะหางจระเข้ แต่ว่าถ้าเลี้ยงใส่แดดก็ สู้เขาสิปรับได้ค่ะ นี่ก็สิได้บังแดดไว้ก่อนแล้ว สะเลนนี่ ฝังลงจั่งซี้เนาะค่ะ ค่ะอันนี้เป็นหากที่เราเอาออกจากนี่เนาะค่ะ ที่เราตัดแต่งตัวนี้ก็สิเอาไปฝังไว้เนาะค่ะ ตัดหาก งูนี่ออกก่อนเนาะค่ะก็เอาไปฝังใหม่ เพื่อที่สิเอาลูกมันเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง ฝัง อย่างนั้นเขาก็สิออกมาทางข้างนี่แหละจ้ะพวกลูกมัน ค่ะมื้อนี้สวนสมใจก็ให้เบิ่งวิธีตัดแต่งหางจระเข้เนาะค่ะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเนาะค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ขอ สวัสดีค่ะ